Janna Nick ค่ะ เธอมาพร้อมกับทนายนะคะ กล่าวคำขอโทษค่ะ ที่ทำให้ผู้คนนั้นขุ่นเคืองใจนะคะ ที่เธอค่ะใช้ตัวละครนะคะ ที่ชื่อว่า Lisa blackpig ค่ะ Pig ที่แปลว่าหมูนั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังคงยืนยันนะคะ ที่จะให้ทนายค่ะ ฟ้องร้องคนที่ว่าร้ายเธอนะคะ ก็จากกรณีค่ะที่ผู้กำกับแล้วก็เธอเป็นนักแสดงสาวด้วยนะ ชาวมาเลเซียค่ะ เธอมีชื่อว่า Janna Nick นะคะ วัย 25 ปีค่ะ เธอได้สร้างละครนะคะที่ชื่อว่าดีเลนค่ะ โดยมีตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องของเธอนะคะ เธอให้ใช้ชื่อว่า Lisa blackpig ค่ะ ซึ่งมันก็ฟังดูแล้วมันก็พ้องกับ Lisa blackpink นะ ก็เลยทำให้ทั้ง IG แล้วก็ Twitter ของเธอค่ะ ลุกเป็นไฟนะคะ ด้วยคำว่า pig เนี่ยมันเป็นคล้ายกับการเหยียดหยามดูถูกอะนะ ยิ่งเธอเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยแล้วเนี่ยคำว่า pig หรือว่าหมูเนี่ยมันก็ดูรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่ามันก็เปรียบได้กับเหมือนกับสกปรกหรือมันไม่ค่อยโอเคอะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ล่าสุดค่ะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เธอก็ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะ พร้อมกับทนายของเธอนะคะ บอกว่านะคะไม่ได้มีเจตนาค่ะ เอาชื่อนี้มาเปรียบเทียบกับลิซ่าblackpink แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ และก็ขอโทษนะคะที่ใช้ชื่อตัวละครตัวนี้แบบนี้นะคะ เลยทำให้ผู้คนนั้นขุ่นเคืองใจ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บทางความรู้สึกค่ะ เธอก็ขอโทษนะที่โพสต์โปรโมทนะคะ แล้วก็เขียนว่าลิซ่าblackpig อย่างนี้ค่ะ โดยเธอหวังว่าทุกคนนั้นจะทำความเข้าใจนะ แล้วก็ให้ฟังให้มากๆค่ะ ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรนะคะ ด้านคุณทนายค่ะ ก็มีการชี้แจงด้วยนะคะ ว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวละครเท่านั้น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลิซ่าblackpink แต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะดำเนินคดีนะคะ ต่อผู้ไม่หวังดีที่เคยเข้ามาว่าร้ายต่อ Janna Nick ค่ะ งานนี้นะคะ ชาวเน็ตชาวบลิงค่ะ ต่างก็อึ้งแล้วก็งงๆกันไปตามๆกันค่ะ ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นคำขอโทษอะไรกันนะ แล้วเธอค่ะยังจะเดินหน้านะคะ ใช้ชื่อลิซ่าblackpig ต่อไปอีกหรือไม่นะคะ เพราะเธอค่ะก็ไม่ได้แถลงเอาไว้ด้วยนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าเธอมีการไปแจ้งความแล้วนะคะ และ IG ของเธอค่ะที่มีผู้ติดตามกว่า 6 ล้านคนค่ะ ก็เลยกลับมาใช้งานได้แล้วด้วยนะคะ โอ้ นี่ถ้าเธอยังคงยืนยันนะคะ จะใช้ชื่อนี้ต่อไป คุณล่ะคะคิดว่ายังไงคะ ส่วนตัวแอดเนี่ยไม่โอเคเลยนะ ก็อยากจะให้ YG นะคะ เข้ามาดูแลเรื่องนี้ค่ะ แต่ก็นั่นแหละก็เข้าใจแหละว่าทางด้านกฎหมายมันอาจจะทำอะไรได้ลำบากเนาะ เพราะว่าเธอไม่ได้ใช้รูปของน้องลิซ่าblackpink นะคะ แล้วก็ไม่ได้เขียนชื่อลิซ่าblackpink ไปตรงๆเนาะ แต่ว่าเจตนาของเธอคืออะไรนะคะ เธอต้องการจะสื่ออะไรเนี่ย เธอเท่านั้นแหละค่ะ รู้อยู่แก่ใจนะคะ ทำแบบนี้เพื่ออะไรกันแน่นะ ซึ่งก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นคำแถลงล่าสุดค่ะที่เธอมาพร้อมกับทนายนะคะ แถมยังเดินหน้านะจะฟ้องร้องผู้คนอีกด้วยค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันแล้วกันค่ะ ก็แปลได้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครตามข่าวนี้ที่มาเลเซียได้เนาะ แล้วก็ มีข้อความหรือข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมได้ค่ะแอดก็แปลได้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวกันค่ะก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับใครที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า